สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจไทญ้อทุกคนนะครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ มื้อนี้เฮามาสวน แล้วก็ฝนก็ตกปรอยๆ โอ้ยปัด เอาเริ่มหมวกฮะ คือบ่ใส่ หันโลโก้มันมาดีๆ เลยแม่ หันโลโก้มันมาดีๆ เออ หันไทญ้อออกมาทางหน้า เออ นี่แหละ แม่เฮย นั่งไง แต่เจ้าเซาเมื่อยเลยนี่
เออ
ลุกเลยแม่
ลุกไป
เบิ่งเห็ดเจอนี่เพิ่น เจ้าได้อยู่นี่หรอ ได้อยู่นี่หรอ
ได้อยู่ข้างข้าง
มันกินได้ไหมหรอ เห็ดค้อนกองอันนี้หรอ แบบนี้หรอ
ขายาว
ขายาวๆ
เออ
ข้อยละว่าเห็ดผีเบื่อได้แบบนี้
บ่
กินแล้วเป็นแนวอื่นซะเด้อ
บ่เป็น
เคยกินบ่ติ อ๋อ
ลองดูสิ
มันคือเหม็นแท้ ดมเบิ่ง
เอ้ย มันแห้งหอม
มันแห้งหอมอ่ะนี่ อ๋อ เหม็นแท้
เอ้ย
เหม็น เหม็น
บ่เคยกิน
บ่เคยกินติล่ะ ป้า บัดนี้ฝนละตกแฮงขนาดบัดนี้
น้อยเคยกิน
มาเบิ่งสวน มาเบิ่งสวน เพิ่นว่าน้ำเต็มคลองละ มาเบิ่งอยู่ก็เลยน้ำ บ่มีฮอดน้ำเด้เดี๋ยวนี้
มันก็แล้งลงเลยนะ
มีอยู่นี่ แล้วก็ต้นไม้ที่ผมปลูกนะครับ กะค่อยๆ งามนะครับ ยังงามอยู่ เนาะ
จ้า
อ้อ หมากอันฮะ มันมีคนมาเก็บเอา ยอดมันคือเหี่ยวไปปัด
หมากอันเลย
มะนาวเปิดเอาคันห้องไหมเนี่ย ต้นนั่นน่ะนะ ต้นไอ้หมากอันแต่ก็มะกอกน้ำหั่นนะ ต้นนั้น ต้นนั้น ต้นมะกอกน้ำอยู่หั่น โอ้ย ฝนบ่ค่อยตกกับทางนี้ไปปัด แต่ช่วงนี้เพิ่นบ่ค่อยได้มาหดน้ำเนาะ เพราะว่ามันอันนั้นเนาะ นี่เด้ ต้นหมากม่วง ต้นอันนี้นะอุ้ยปัด
โอ้
ลกออกรอบๆ มัน
โอ้
รอบหน้าสิซื้อหอยแครงมาให้กินอีกหน่วยใหญ่ๆ เลย
โอ้
<laughs> ติ๊บติ๊บ ยังบ่มีเวลาอีหลีครับ มาดึงอันนี้ขึ้นอ่ะ คือสงสัยมันสิได้เป็นแหล่งน้ำธรรมชาติอีหลีแหละ มันสิบ่ได้เอาผ้ายางมาคลุมดอก ผมเบิ่งอ่ะ
เอาผ้ายางมาปูอีก
ฮะ
ผ้ายางมาปูก่อน
ไม่แต่ก็
ขึ้นมาขึ้น
เอาผ้ายางไม่แต่ก็
มาปูให้น้ำขึ้น
ให้มันคุ้ม ให้มันแต่ก็ อ๋อ บ่ให้หญ้ามันขึ้น
เออ
โอ้ย บ่เอามาปูแหละ มีคนลกถอนหญ้าอยู่เนาะ
เออ
บัดนี้เจ้าก็ถอนออก แค่มันอยู่ใกล้ๆ ต้นไม้แหละ เจ้าก็บ่ต้องถอนเบิดแหละ
เออ
เออ ตอนแรกมันอันนั้นซื่อๆ เดี๋ยวสิพาทุกคนนะครับ ไปเบิ่งไอ้ อ้นต้นหน่อไม้ หน่อไม้ หน่อไม้ ตายซ้ำ ต้นหน่อไม้ปลอดนี่ฮะ ตาย ต้นมะพร้าวนะครับนี่ จักต้นหยังแต่ละอัน ผมมาเบิ่งว่า เดี๋ยวเข้ามาเบิ่งแล้วมันต้น
หมดแล้ว รับไปละ
อันนี้ก็บ่ได้เอาขึ้นนะครับ ดินมันอันนั้นแหละ
หมดแล้ว
โอ้ เพราะว่าเขาเจ้าขุดสากว้างกว่าที่ผมบอกให้อันนั้น โอ้
จะค่ายมันแดดมาหบทุกวัน
แม่เตยปัด หมากอันนี้ค่อยไปกันเลยละ
ฮะ
หมากอันนี้แต่ก่อนมันเป็นนี่นะ นี่นะ มันคือเหลือแต่ยอด แต่บ่แม่นมันใกล้ตายแล้วนี่ แม่เตยมากินมันนี่ ใบคือกูดเข้าแท้
ตั๊กแตน
ตั๊กแตนเหรอ
เออ
โอ้ย เฮ็ดจั่งใดวะ อันนี้หมากตะลิงปิง มะกอกน้ำผม โอ้โห หน่วยส่ำนิ้วโป้ละได้มื้อนะฮะ
ตั๊กแตน
หน่วยส่ำนิ้วโป้ละมากินเสยตั๊กแตนนี่
มันมักฮะ
เบิ่งอันนี้มันมีน้ำอยู่ เพิ่นว่าน้ำมันท่วมแล้วว่าซั่น เพิ่นบ่ได้มาจักเทื่อแล้ว เพิ่นคิดตัวว่าเพิ่นได้มา ป่าฝนตกนะครับตอนนี้ คือส่วนนี้ผมก็ให้แม่มาเอาอันนั้นนะ เห็ดมาปลูกนำ เชื้อเห็ด อันนี้ต้นหมากต้องนี่ครับ อันนี้ต้นหมากตูมเอาไว้กินกับลาบ วะ เบิ่งต้นมะกอกน้ำก่อน ใบมันหงิกมันงอ เพิ่นว่าตั๊กแตนมากิน ไหน โอ้โห ทุกคน จั่งใดวะ ยอดหักเลย พุ้นน่ะ ไข่หรือขี้นี่ ขี้มัน อื้อหือ เบิ่งหมาก็ได้ หรือหมาหรือเด็กน้อยนี่มาขวดนี่ หมาเหรอ ไปปัดหมามาขวดเหรอนี่
หมามาขวดจักหมาใคร
ฮะ
บ่อีกจะหมา
หมามาขวดเหรอฮะ
จ้า
โอ้โห เฮ็ดจั่งเลอฮือ ใบมันจั่งบ่กูด ตั๊กแตนแมงแม่หยังมันจั่งบ่มากินนี่ ฮะ
ต้นผักกะเดา เอามาฉีด
เอาเติมมาฉีด
ต้นผักกะเดา
ต้นผักกะเดา เฮ็ดจั่งเลอ เจ้าเฮ็ดเป็นอยู่
ต้มเคี่ยวแล้วก็
ต้มเหรอ
มันเย็นแล้ว
จะเอามาฉีดให้หน่อยเด้อ
เออ
ต้มใส่หม้อนึ่งค่ะ เอาน้ำมันมาหดเหรอ
เออ
มันมีแค่ต้นน่ะ สองต้นนี่ที่เป็นต้นไอ้อันมะกอกน้ำค่อยนี่
เพลี้ยลง
ฮะ
เพลี้ยลง
เออ เพลี้ยลง มันเพลี้ยลงแค่สองต้น งงเลย เพราะเราอุตส่าห์ว่าค่อยสิได้มากินต้นมะกอกน้ำแหละ ตอนนั้นมันมีประมาณ 10 หน่วยอยู่ไหนเนาะ มันส่ำนิ้วโป้มือละได เหี่ยเบิดบัดมารอบนี้ โอ้โห อันนี้มันต้นนี่ต้นยางเหรออุ้ยปัดเหรอ
ต้นยาง ต้นยาง
สิบ่ได้แม่นตัดถิ่มบ่เนี่ย
ตัด
มันบ่ได้ปลูก ต้นที่ปลูกหะคือต้นหมากม่วงหั่นนะ บ่สองสามต้นนึงดอกหั่นนะ
เออ
เจ้าผัดบ่มาลกออกเบิ่งจับดีได้ต้นหมากม่วงนี่
เออ
ฮู้จักอยู่แม่นบ่ มาถอนทางนี้ ทางนี้ออกให้มันแปนแล้วก็สิแล้วตั๊ว
ป่า ป่าข่าก็ถอน
ฮะ
ป่าข่าก็ถอน
ปากทาง มันจะก็
ป่าข่ากินหั่นนะ เฮาใส่รากเท้า
ไม่เจอ
ข่า ข่า ข่า
ฮะ
ข่า
ข่า
เออ
เออ เออ อะไร ต้นใดที่ปลูกเจ้าก็เสียออกแหละ แล้วสิบอกให้เขาเจ้ามาตัดหญ้าบัดนี้หั่น
เออ อันฝั่งนั้นเสียแล้ว ห้ามไป
เออ ฝั่งนั้นเสียเรียบร้อยเบิดละ
เออ
ก็เหลือแต่นี่แหละน้อยเดียวนี่
เออ
แล้วก็เบิดแหละ เวียกเจ้าหา
บ่เบิดแล้ว ขนาดนั้นขึ้นมาเล่นมาของ
แล้วจั่งค่อยๆเฮ็ดไปเสียออกจากในต้นไม้ก่อน
เออ
มันจั่งใส่ปุ๋ยได้
เออ
ป่ามื้อนี้บรรยากาศดีเป็นตานอนเว็นเนาะ เจ้าก็สิเมือนอนเว็นแล้วบัดนี้อ๋อ มื้ออื่นเขาเจ้าหมอลำซิ่งได้อยู่หา เจ้าฮู้จักอยู่
โอ้ย บ่ไปได้ ย้านคนตีกัน
ย้านคนตีกัน บ่ไปม่วน บ่มักม่วนละเดี๋ยวนี้ฮะ มักแต่เข้าวัดอย่างเดียว
เออ
อ๋อ เบิดยามมักม่วนละติ
เฒ่าแล้ว มีแต่เขา นักเขา
เอ๊ะ จั่งเลยจั่งสิเมือได้บัดนี้
ห้ามเข้าป่าช้าอย่างเดียว
ฮะ
ห้ามเข้าป่าช้าอย่างเดียว
ห้ามเข้าป่าช้าอย่างเดียว
เออ
อ๋อ สิเอ็ดอยู่เฮือนนี่ ฮะ
ฮะ
สิเอ็ดอยู่เฮือนหรือสิเข้าป่าช้าก่อน
จักแล้ว แล้วแต่เจ้านาย
แล้วแต่เจ้านายที่เขาบอกว่าออกพรรษานี่ได้ฟ้าวไปก่อนนะ ให้เอ็ดเฮือนแล้วก่อน ให้ได้อยู่ก่อนได้
เออ
สิไปใส่ก็ได้ <laughs> บ่แม่นว่าออกพรรษาปั๊บเราไปเข้าป่าช้าเลยนะ บ่แม่นได้ เจ้าสิไปกันแล้วบัดนี้หลังจากเมือแล้วฮะ
นอน อากาศดีค่ะ
อากาศดี <laughs> นอนบัดนี้นอนอย่างเดียวเลยเนาะ เออ เป็นตาสะออน เป็นตาออนซอนเลย
เออ
ป้าสาเมือแหละ
มันคือหาฟืน
อ๋อ เอาฟืนมาจากกันเหรอ
นี่เด้ เลาะนี่
อ๋อ เออ เอาไปเลิศไป ไป ฝนเซาแล้วฮะ ฮะ อ๋อ ให้ค่อยเมือก่อน เจ้าสิเก็บเอาฟืน
จ้า
อ๋อ เอาซะ เอาเลิศซะ
จ้า
อย่าแม่นบ่เสียเที่ยว บ่เสียประโยชน์ บ่เสียหยังเนาะ
จ้า
เออ เอาเก็บเอาเลิศ ขยันคะแนนอย่าไปเอาไม้เพิ่นตัด
จ้า
เอาไม้เพิ่นหักให้เก็บเอาเลิศหา
จ้า
แล้วเพิ่นเก็บกองไว้กะ อย่าไปเอาเลยเพิ่นสิเว้าให้
เออ
เอาแต่ตัวที่มันหัก เอา โอเคครับทุกคน พาทุกคนนะครับมาเบิ่งสวนนะครับ มื้อนี้พาอุ้ยปัดมาเบิ่งว่าเพิ่นยังบ่ได้เสียหญ้าต้นไม้ฝั่งนี้นะครับนี่ บ่ได้ให้เสียเบิด เสียแค่เป็นจุดๆนะครับ เสียที่เป็นนี่ต้นมะม่วงนี่ นี่ครับ แล้วก็ต้นข่าต้นหยังที่เฮาปลูกนะครับ ให้เพิ่นเสียออก แล้วก็เดี๋ยวสิให้เขาเจ้ามาตัดหญ้าออกให้มันแปนนะครับ บ่อนนี้ฮะ บ่ให้เพิ่นดอก เพิ่นเสียดอก มันสิหลายโพดนี่ครับ กะนี่แหละให้เพิ่นเสีย ต่อไปก็สิให้เพิ่นเสียแค่อ้อมต้นไม้นะครับ เนาะ ก็พอได้ให้เพิ่นมาเบิ่ง เพราะว่ามื้อใดบ่มีน้ำก็ให้เพิ่นมาหด มื้อใดบ่มีฝนฮะ นี่ครับ มาเบิ่งกันว่าสวนไทญ้อนะครับ รูปร่างในอนาคตถ้ามันแล้วนี่สิเป็นจั่งใด ตอนนี้คืออยู่ในขั้นเริ่มต้นที่เฮากำลังเฮ็ดกำลังสร้างนะครับ อันนี้แหละเฮือนผมนะ กะยังเฮ็ดหยังบ่ได้เนาะ มีแต่ลงดินลงหินไว้ซื่อๆ นะครับ รอติดตามชมในอนาคตว่ามันสิเป็นแบบใดเนาะ ก็จะเป็นบ้านสวนไทญ้อเนาะ แล้วก็สิเป็นสถานที่ถ่ายทำคลิปอื่นๆ ในอนาคตนี่ครับ คลิปทำอาหารหรือรีวิวต่างๆ หรือว่ามี FC อยากมาเล่นนำก็สามารถที่สิมาเล่นได้ที่สวนนี้นะครับ ทุกคน ก็รอติดตามในอนาคต เพราะว่าตอนเนี้ยจนกว่าน้องแสนดีสิคลอด เฮาก็บ่สามารถที่สิเฮ็ดเฮือนได้ เพราะว่าผู้หลักผู้ใหญ่ผู้เฒ่าเพิ่นบ่ให้เฮ็ดนะครับ เฮาก็ต้องรอเนาะอุ้ยปัด รอติดตามตอนต่อไปนะครับ นี่ อันนี้เป็นคนสวนเรียบร้อยแล้วนะครับ ค่าจ้างเป็นหอยแครง
จ้า
<laughs> โอเคครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เราทั้งสามคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ปิดคลิปไปกับอุ้ยปัดนะครับ สำหรับไปแล้ว
สวัสดีจ้า
ราตรีสวัสดิ์ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย โอเค ไปแล้ว